Guardian Guide EP 3 ไกด์นี้จะเป็นการสอน mechanic และ pattern การโจมตีของบอส ให้ผู้เล่นได้รู้ทันบอส และผ่าน dungeon ได้แบบชิวๆ สวัสดีครับ ผม GoJonathan ครับ Battle Item ที่แนะนำให้ทุกคนใช้ flare ในการหาตัวบอส เนื่องจาก Ice Legaros เป็นบอสที่ไม่มี mechanic อะไรที่ให้ผู้เล่นต้องระวังมากนะ เดี๋ยวผมจะขอข้ามไปที่ pattern การโจมตีปกติเลยครับ ท่าโจมตีแรกท่าข่วนธรรมดา บอสจะทำการข่วนผู้เล่นที่อยู่ตรงหน้า สังเกตได้จากการที่บอสหันหน้าและง้างมือสักพักหนึ่ง ให้ผู้เล่นหลบจากระยะแขนของบอส ท่าต่อไป ท่าข่วน2ที ท่าต่อไป Body Slam บอสจะทำการกระโดดขึ้นฟ้าและทิ้งตัวลงมา ทำ damage ใส่กับผู้เล่นที่อยู่ในวงสีฟ้า ให้ผู้เล่นทำการออกจากวงนี้ในทันที ท่าต่อไป Bambi Slaw 3ทีบอสจะทำการกระโดดขึ้นไปและทิ้งตัวลงมาเป็นจำนวน 3 ครั้งใส่ผู้เล่นคนใดคนหนึ่ง ให้ผู้เล่นทำการวิ่งหนีไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นการหลบได้ ท่าต่อไป Ice Wall บอสจะทำการคำรามหันหน้าขวาและซ้ายอย่างละครั้ง จากนั้นก็ทุบพื้นและสร้างแท่งน้ำแข็งจำนวน 8 อันขึ้นมาทำ damage ใส่ผู้เล่นที่อยู่รอบๆตัวบอส ท่าต่อไป Ice Blast บอสจะทำการกระโดดหมุนตัวถอยหลังไปและพ่นไอเย็นใส่ผู้เล่นที่อยู่ทางด้านหน้า สังเกตได้จากการที่บอสกระโดดหมุนตัวถอยหลัง ซึ่งจะมีการกระโดดถอยหลังแบบธรรมดาก็คือกระโดดถอยหลังเป็นเส้นตรง
โดดเฉยเฉย
ท่าต่อไปพุ่งไปข้างหน้าธรรมดา บอสจะทำการถอยเท้าออกมาสองข้าง เพื่อเตรียมพุ่งไปข้างหน้า ให้ผู้เล่นออกจากข้างหน้าบอสในทันที และแน่นอนว่าในบางครั้งท่าพุ่งธรรมดาของบอสก็สามารถเคาน์เตอร์ได้เช่นกัน สังเกตได้จากตอนที่บอสตัวเรืองแสงสีฟ้า ผู้เล่นสามารถกดใช้ skill ที่มีเขียนคำว่าเคาน์เตอร์ ใช้ใส่ตรงหน้าบอสให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ห้ามใช้ใส่ด้านข้างและด้านหลังเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นจะเคาน์เตอร์ไม่สำเร็จ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Guardian Guide EP 3 หวังว่าจะช่วยเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับใครที่ชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ